ดูน้ำ เหมือนจะน้ำท่วมพี่ที่ระวังน้ำนะลูก ที่ลงมาค่อยๆระวังน้ำ ต้องเอาแมสไหมครับ เลยนะครับ อืม ดีนะที่วันนี้ตัดผม เมื่อวานตัดผมมาเนี่ย วันนี้มีถ่ายหนังสือรุ่นใช่ไหม จังหวะพอดีพอดี แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอก หลังจากที่หนูไปตัดผมมาตอนเย็น ระวังน้ำนะลูก อ้าว เกือบ เฮ้ย เกือบร่วง ถ้าหมอน ถ้าหมอนร่วงนี่นี่เลยนะ เปียกน้ำเลย อุ๊ย
โอ้ย
ของใคร
ของของนี้เหรอ
เออ นี่ มันอยู่ในคลิปหรือเปล่า มันอยู่นั่นได้ไง ไหนพี่ดิ อย่างเขิน เอา อุ๊ย ระวังน้ำมันไอ้นี่นะที แสดงว่าเมื่อคืนไอ้เนี่ย โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักนะ พี่ที พี่ที ทำไม พี่ทีว่าเขาเมื่อกี้ไปเลย แค่ไปทำ ระวังนะ ระวังน้ำค่ะ อาหารมากอดหน่อย ไป
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
มา